สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ แวะมาดูลองกองนะ เรียบร้อยนะครับ ฝนลงทุกวันนะ ลูกที่เขาสุกเนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ทันได้เก็บนะฮะ แตกหมดนะครับ เนี่ยนะครับ แทบทุกช่อเลยเสียดายมากเลยนะ เห็นไหมฮะ เป็นพันธุ์ตันหยงมัดนะครับ ต้นนี้อร่อยมากๆเลยด้วยนะ แต่ปีนี้ก็ลูกเล็กนะ เล็กกว่าปกติเยอะเลย เพราะว่าผ่านช่วงร้อนแรงของเมษาที่ผ่านมานะครับ ทุกอย่างจะแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์ไปหมดนะ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ โหเสียดายนะ เนี่ยนะครับ แตกเสียดายนะ แต่ถ้าเราเด็ดกินเองเห็นไหมฮะ มันจะเสียแบบนี้ละนะ นี่นะครับ เสียหายหมดทุกพวงเลยนะครับ ไม่มีไม่มีรอดนะ มันเป็นธรรมชาติของลองกองนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเขาสุกแล้วแล้วก็วันนั้นดันมีฝนลงมาเนี่ย เหมือนเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปทำให้มันขยายตัวในผลเขาอะนะครับ แล้วเปลือกเขาบางนะ เขาก็เลยจะแบบ แตก ระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ เสียดายเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมถอยออกมาให้ดูนะ เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวว่าจะมาเก็บเอาไว้กินเล่นๆสักหน่อยนะ นะถึงจะแตกเราก็กินเองได้นะครับ แต่จะส่งไปให้ใครกินนี่ก็คงไม่ ไม่ค่อยโอเคนะ นะครับ เนี่ยนะครับ โอเคฝนปล่อยๆมากเลย เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับลองกองนะ เนี่ยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะ โอเคครับ สวัสดีครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงกับลองกองตันหยงมัดที่แตกหลังจากฝนลงนะครับ ปีนี้ก็ อดนะครับ สวัสดีครับ